คันนี้เป็นแค็ปคอกบรรทุก 5 ตันนะครับทุกท่านนี่ สีเทาเอลบูธเครื่องยนต์ 3,000 ซีซี แต่ต้องบอกว่าตั้งแต่มีเครื่อง 2.2 มาเนี่ย ลูกค้าเซลล์ต้นหลายท่านก็เอา 2.2 ไปทำ 5 ตันก็มีนะครับหลายคันแล้วนะครับแต่ลูกค้าบางท่านก็ใช้เครื่อง 3,000 ก็เยอะครับก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับดูที่น้ำหนักบรรทุกเอาครับถ้าวิ่งล่องยาวๆไกลๆบรรทุก 5 ตันตลอดก็เอา 3,000 ไปเลยดีกว่า นะครับนี่คันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยเป็นของลูกค้าจังหวัด101นะฮะ101ก็ลูกค้ามีเพิ่มเติมให้เซลต้นใส่ไฟตัดหมอกให้นะครับเพราะว่าในเกรดตัว S เนี่ยจะเป็นรถที่ไม่มีไฟตัดหมอกมา ไฟหน้าเนี่ยเป็น multi-reflector เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่แล้วนะครับคันนี้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมแล้วก็ใส่เซ็ตบรรทุก 5 ตันนะครับไปเจาะรายละเอียดกันสำหรับ ล้อหน้านะครับคันนี้ใช้เป็น TC 005นะครับสีเทากันเนาะเบอร์ยาง 235/50 18นะครับก็ใส่ชุดน็อตปลอกกันสั่นเรียบร้อยอันนี้ลูกค้าเลือกโทนสีอะไรเองหมดนะครับเซลล์ต้นก็จัดตามสั่งให้กับลูกค้าเลย นะครับลูกค้า เราจะใส่ปลอกกันสั่นให้ทุกคันนะครับเพื่อเวลารถวิ่งเร็วอะไรพวกนี้มันจะได้หมดปัญหาเรื่องล้อหน้าสั่นนะครับหรือว่าถ้ามันมีอาการมันก็จะได้น้อยที่สุดนะครับคันนี้โหลดหน้า1 นิ้วครึ่งถึง2นิ้วนะครับโดยปกติจะโหลดประมาณ2นิ้วเราเลือกสั่งได้ใครไม่อยากให้หน้าต่ำขนาดนี้ก็โหลดนิ้วหนึ่งอะไรอย่างนี้สั่งได้ นะครับส่วนด้านหลัง นะครับใช้เป็นตัวเพลาลอยของ Pro ABS ลูกปืนใหญ่นะครับ ABS เนี่ยใช้ได้เบรกมือใช้ได้นะครับแล้วก็เป็นแม็กบรรทุก XL7 นะครับแม็กบรรทุก XL7 นะครับเป็นยางมิชลิน XCD 2 เบอร์ยาง 22575 ขอบ 15 ครับเราดามกระบะบนล่างให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ก็ดามนะครับดามบนดามล่างอย่างหนาเพราะว่าจะได้ลดการหรือป้องกันกระบะแตกกระบะฉีก ได้ดีนะครับ มีการย้ายหูแหนบหน้าขึ้น1นิ้วนะครับแล้วก็โดยคันนี้รูปทรงของเจ้าคันนี้นะครับก็คือลูกค้าเนี่ยไม่อยากให้ตูดมันต่ำมากดูจากรูปที่ส่งมาให้เซลล์ต้นนะ ก็มีรูปตัวอย่างที่ลูกค้าส่งมาก็จะทำ ด้านหลังประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสำหรับคันนี้จะสูงกว่าด้านหน้าประมาณนะครับ1นิ้ว นะครับประมาณนี้1นิ้วนะครับก็จะได้ทรงออกมาประมาณนี้ซึ่งถ้าบรรทุกของเนี่ยก็ตูดก็กดต่ำลงมาอีกนะครับแล้วแต่น้ำหนักการบรรทุกนะฮะ ตัวแหนบที่ ท่านนี้ใช้นะครับใช้เป็นแหนบ20 มิลข้างละ5ตัว นะครับมีชุดโช้คไขว้มีสกีเรียบร้อยหมด ตรงเตงความสูงเป็นตรงเตงเดิมนะครับอย่างที่บอกลูกค้าไม่ย่อนะครับสำหรับท่านนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่การใช้งานนะบางท่านก็ไม่ชอบย่อยังอยากได้สูงๆหน่อยบางท่านก็อยากได้เตี้ยๆเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับอย่างนี้ก็ เวลาขับเดิมๆนะครับก็ยังให้ความนุ่มนวลได้ดีนะครับไม่ได้แบบดีดหรือกระด้างไปเลยซะทีเดียว นะครับนี่สำหรับคันนี้ก็เป็นสเต็ปบรรทุก5ตันนะครับตัวคอกเนี่ยเป็นคอกงานช่างบึ้งราชบุรี นะครับ เหล็กสับท้าย4ตัวครับผมแล้วก็มีฉากเหล็กรอบคัน นะครับมีฉากเหล็กรอบคันมีกรล็อกฝาท้ายเลสให้ นะครับ เห็นไหมฉากเหล็กรอบคันกรล็อกฝาท้ายเลสเรียบร้อยหมดแล้วก็ตัวคอกเนี่ยจะสูง1เมตร35เซนหรือ10ชั้นครึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ชั้นครึ่งนะครับเป็นคอกเหล็กแซมเลสแป๊บปะปาน้ำเงิน นะครับแข็งแรงทนทาน นะครับใช้กันมาอย่างยาวนานเลยนะสไตล์คอกแบบนี้ นะครับหัวคอกก็เป็นเลสนะครับให้ในเรื่องของความสวยงามอ่ะเนี่ยพอดูด้านหน้าเห็นไหมครับหัวคอกก็จะดูสวยนะครับไม่ได้เป็นสีตัวแป๊บปะปาอย่างเดียวก็มีเลสสลับมานะครับก็ดู สวยงามสำหรับตัวคอกนะครับ คันนี้นะครับก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยติดกันสาดติดครอบมือเปิดนะครับเป็นครอบมือเปิดโครเมียม นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสำหรับรถแคปปัจจุบันเนี่ย คืออุปกรณ์พื้นฐานเนี่ยเขาก็ให้มาครบแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยดูอย่างตัวกุญแจรีโมทเห็นไหม มีมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับมีให้วันนี้ลูกค้ารับรถเราก็ให้ไปทั้งหมดเลย2ดอกนะครับให้ไปเลยนะครับคุณพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย power ลักษณะของตัวพวงมาลัยเนี่ยอันนี้จะเป็นหุ้มยูรีเทนนะครับจะยังไม่ได้หุ้มหนัง นะครับมีวิทยุปรับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับหน้าจอมีเรียบร้อยแอร์เป็นปุ่มหมุนแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับในแคปเครื่อง 3,000 เนี่ยเราจะมีให้เลือกแต่เกียร์ธรรมดานะไม่มีเกียร์ออโต้นะครับสำหรับรุ่นที่มีเกียร์ออโต้จะเป็นเครื่อง 2.2 นะครับนี่ แล้วก็แคปเปิดได้ซึ่งเซลล์ต้นน่ะเห็นหลายๆท่านเนี่ยที่มาซื้อเป็นข้อแคปกับเซลล์ต้นเนี่ยลูกค้าชอบพูดกันว่าคือชอบตรงที่ว่าเวลาเป็นแคปเนี่ยตัวเบาะคนขับเนี่ยเขาสามารถเอนปรับนอนได้ นะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่มาซื้อเพราะว่าปรับนอนได้หรือว่าบางทีไปกับลูกอะไรเงี้ยก็นั่งได้เยอะขึ้น ต้องบอกอย่างนี้นั่งได้เยอะขึ้นสบายขึ้น นะครับ ก็ทุกอย่าง มาให้ครบแล้วแหละนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้า นะครับ ครบเรียบร้อยหมดนะครับ ลองดูนะครับ ใครอยากได้นะครับ แบบนี้ทักหาเซลล์ต้นได้เลยนะครับ อย่างแคปคอกแบบนี้ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็รับรถได้นะครับ รถเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทา ก็คือจะเป็นเทาเอลบูทตัวนี้ นะครับ จะมีทั้งหมด 3 สี ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย ถ้าบางท่านไม่ชอบล้อหน้าสีแบบนี้ลายแบบนี้ ก็เลือกได้นะครับ ล้อหลังไม่ชอบแบบนี้อยากได้กระทะบรรทุกก็เลือกได้ เพลา TCPY ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ TCPY ที่หัวเพลาเขาก็มีอัจจารบีมแล้วที่เขาโฆษณาใหม่ก็เลือกได้ ซึ่งต้องบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยในทุกๆอย่างที่ทุกท่านเห็นเนี่ยคือเลือกได้หมดนะครับ อย่างตัวคอกเนี่ยจะใช้เป็นคอกเลดล้วนก็ได้นะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าลูกค้าแต่ละท่านเนี่ยก็จากที่ใช้มาผมว่าก็มีความคิดที่แตกต่างกัน บางท่านบอกว่าคอกแบบนี้ดีกว่า บางท่านบอกว่าคอกแบบนั้นดีกว่าอะไรพวกนี้ก็เอาที่ท่านเคยใช้งานหรือว่า ฟังบอกต่อกันมาก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีสเปคในใจเลย ไม่เคยวิ่งรถคอก วันนี้อยากจะวิ่งเป็นครั้งแรก เดี๋ยวเซลต้นช่วยแนะนำให้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ไกลเกินจากพวกนี้หรอกครับ เราก็จะคัดของที่แบบยี่ห้อติดตลาดให้นะครับ เพราะว่าหนึ่งจะได้มีในเรื่องของการรับประกันด้วย แล้วก็ตัวล้อก็เลือกเองได้หมดนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยละกันโชว์รูมเซลต้นอยู่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอพิมายท่านใดสนใจก็ทักหาเซลต้นได้เลยนะครับ เซลต้นยินดีให้คำปรึกษานะครับ จะออกรถแบบไหนแต่งสไตล์ไหนยังไง ทักหาเซลต้นได้เลยครับผม สวัสดีครับ